แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ คือแสงสว่างและความร้อน โดยเฉพาะรังสีที่เป็นประโยชน์ต่อพืชและสัตว์ คือเครื่องกำหนดพลังงานให้กับสิ่งมีชีวิต รวมถึงมนุษย์ เพราะมันสามารถทำให้พืชเจริญเติบโต ทำให้เกิดวัฏจักรต่างๆ เช่น การระเหยของน้ำและสารละลายอื่นๆ และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้เกิดวัฏจักรของนาฬิกาชีวิต มันคือกลไกการทำงานอัตโนมัติภายใน ที่ทั้งคน สัตว์และพืชจะต้องอาศัยการกำหนดเวลาชีวิตจากดวงอาทิตย์ หรือคือกลไกการทำงานภายในของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด จะทำงานสอดคล้องกับแสงอาทิตย์ เช่น พืชจะมีปฏิกิริยาโดยตรงกับแสง หรือการสังเคราะห์แสง ทำให้เกิดปฏิกิริยาคายก๊าซออกซิเจนออกมาในเวลากลางวัน และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในเวลากลางคืน รวมไปถึงกลไกการทำงานของอวัยวะภายในของสัตว์และมนุษย์ที่จะต้องทำงานเป็นเวลา เช่น ตับ ม้าม ทำงานเวลาไหน ทุกๆช่วงเวลาล้วนมีผลและถูกกำหนดเวลาจากดวงอาทิตย์ ไม่เช่นนั้นการทำงานของอวัยวะต่างๆ จะสับสนและแปรปรวนจนไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ มนุษย์ในอดีตเข้าใจเรื่องความสำคัญของดวงอาทิตย์ พวกเขาถือเอาสิ่งนี้เป็นเสมือนแกนกลางของชีวิต เขาจึงถ่ายทอดเป็นภาพปั้น หรือแกะสลักตามสถานที่สำคัญสำคัญ เพื่อย้ำเตือนและตระหนักรู้ แต่ด้วยความเป็นมนุษย์ที่ต้องสนใจแต่เรื่องของตนเอง และมองสิ่งต่างๆที่มีอยู่รอบตัวแบบแยกส่วนไม่เกี่ยวข้องกันจนเคยชิน โดยเฉพาะมนุษย์ในยุคปัจจุบันที่มักคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความบังเอิญและดำรงอยู่อย่างเป็นเอกเทศ ไม่มีอะไรเชื่อมโยงกัน ดังนั้นความรู้ทั้งหมดมันจึงมีความผิดพลาดของความคิดตั้งแต่เริ่มต้น การที่เราจะปรารถนาเพื่อเป็นผู้เข้าใจทุกๆสรรพสิ่งนั้น เราจะต้องตั้งต้นการรู้นั้น ด้วยความเข้าใจว่า ทุกๆสรรพสิ่งล้วนมีการกำหนดขึ้นมาอย่างจงใจ จากบางสิ่งบางอย่างที่เป็นต้นกำเนิด มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้นำเรื่องนี้มาเป็นหลักในการสร้างความรู้ โดยเฉพาะความรู้จากภายใน กาลเวลาของจักรวาลหรือเอกภพนี้ มันดำรงอยู่มาอย่างเนิ่นนานเหลือเกิน ถ้าสมมุติว่ายุคสมัยที่นานที่สุดคือยุคละ สามพัน ล้านปี ยุคเหล่านั้นก็ยังเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของกาลเวลาทั้งหมดของจักรวาล มนุษย์ไม่ได้เพิ่งเกิดมา เผ่าพันธุ์ของมนุษย์เกิดขึ้นมาก่อนดวงอาทิตย์ที่มีอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลในปัจจุบันนี้เสียอีก มนุษย์ไม่ได้เพิ่งวิวัฒนาการขึ้นหรือเกิดขึ้นมาไม่กี่ล้านปี อย่างที่เราเข้าใจกัน ด้วยสายตาที่คับแคบของมนุษย์ และมองด้วยสายตาที่เห็นแต่สิ่งที่ตนเองรับรู้ได้ ความเข้าใจกลไกของจักรวาลก็จะผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง แต่ถ้ามองด้วยสายตาแห่งจักรวาลแล้ว จะมองเห็นเป็นมิติที่กว้างขวาง เห็นมิติของเวลา มนุษย์มีอยู่มาเนิ่นนานก่อนนี้แล้ว และก็มีอยู่ก่อนดวงอาทิตย์ดวงนี้จะเกิดขึ้นเสียอีก ดังนั้นไม่ใช่ว่ามนุษย์เพิ่งเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้ว จึงวิวัฒนาการเป็นรูปธรรม เพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมบนโลกมนุษย์ ความเป็นจริงคือ ดาวเคราะห์โลกถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัย เพื่อดำรงชีวิตของมนุษย์ต่างหาก ความเป็นจุดศูนย์กลางของเอกภพมีความหมายหลายมิติไม่ใช่แค่ตำแหน่งที่ตั้งเท่านั้น แต่ละสถานที่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ มีอุณหภูมิแตกต่างกันมากขนาดไหน จุดที่ร้อนที่สุดของจักรวาลนั้น มันร้อนกว่าธารลาวาที่อยู่ใต้เปลือกโลกของมนุษย์ที่เราอาศัยอยู่นี้หลายหมื่นหลายพันเท่า และจุดที่หนาวเย็นที่สุดก็เย็นกว่าที่ขั้วโลกของโลกมนุษย์หลายแสนล้านเท่าเช่นกัน โลกมนุษย์นั้นอยู่ในจุดกึ่งกลางของอุณหภูมิทั้งจักรวาลพอดี หากเรานับอุณหภูมิกึ่งกลางคือศูนย์องศา แต่ที่จริงแล้วจุดที่มีอุณหภูมิกึ่งกลางจะอยู่ที่ประมาณลบห้าสิบองศา ถึงบวกห้าสิบองศา หรือจุดที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ จะมีสถานที่มีอุณหภูมิแบบกึ่งกลางแบบนี้อยู่น้อยมาก แต่ก็มีบางสถานที่ ที่มีอุณหภูมิไม่เหมาะสม แต่ก็มีสิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้เหมือนกัน เพราะชั้นบรรยากาศ มีธาตุโลหะหนักเป็นเกราะป้องกันอุณหภูมิสูงหรือต่ำแบบสุดขั้วได้ และ นี่คืออีกหนึ่งความหมายของศูนย์กลางของเอกภพ มนุษย์คือศูนย์กลางของทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง คือความหมายว่า ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมนุษย์ ขนาดของมนุษย์คือขนาดของกึ่งกลางของทุกๆสรรพสิ่ง หากนับสิ่งที่ใหญ่ที่สุดและเล็กที่สุดในเอกภพ ไล่ลงมาจากสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล เช่น ดาวยักษ์ ดาวแคระ โลก ภูเขา ต้นไม้ ช้างม้า วัวควาย ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆ จะมาบรรจบที่กึ่งกลางที่ขนาดของมนุษย์ และสิ่งที่เล็ก กว่ามนุษย์ลงไป เช่น หมาแมว นก หนู แมลง เชื้อโรค แร่ธาตุ โมเลกุล อะตอม นิวเคลียส และยังมี สิ่งอื่นๆที่เล็กลงไปอีก มนุษย์จึงอยู่ตรงกลางระหว่างขนาดของความเล็กที่สุดและความใหญ่ที่สุดพอดี ฉะนั้นมนุษย์จึงสำคัญที่สุด ให้เรามองทุกๆสรรพสิ่งรอบตัวเรา ทำไม มันจึงมีขนาดที่มีไว้เพื่อตอบสนองมนุษย์เท่านั้น ไม่ว่าสัตว์ ที่เรานำมาใช้เป็นพาหนะ หรือนำมาใช้งาน หรือสัตว์เลี้ยงที่เราชอบ เช่น ช้างม้า วัวควาย แมวสุนัข และอื่นๆอีกมากมาย ทำไมมันถึงมีขนาด ที่เหมาะสมกับตัวมนุษย์ ผลไม้ทุกๆผล ล้วนมีขนาดที่เหมาะกับมนุษย์ในการ รับประทาน แบบสะดวก เป็นข้อมูล ที่ให้มนุษย์ได้คิดพิจารณา และใช้ความสามารถในการเชื่อของตัวเอง ในเอกภพนี้ ผลไม้คือนวัตกรรม ของอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุด พลังงานธาตุจิตเดิมแท้นี้ได้ผลิต เสมือนเป็นเครื่องจักรผลิตอาหาร มาให้มนุษย์ มันเป็นเครื่องจักรที่มหัศจรรย์ที่สุด มหัศจรรย์จนไม่มีรูปธรรมใดในจักรวาล จะสามารถสร้างเลียนแบบได้ นอกจากจะผลิตอาหารให้อิ่มท้องแล้ว มันยังทำหน้าที่เปลี่ยนถ่ายพลังชีวิตจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง พลังชีวิตจากจักรวาล มาจากธาตุแสง ธาตุที่เป็นรัศมีประจำตัวของพวกเราทุกคน ธาตุที่หล่อเลี้ยงชีวิตที่ไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้น แต่มันได้หล่อเลี้ยงชีวิตที่เป็นพลังงานของเราด้วย เพียงแค่เอามูลสัตว์หรือสิ่งปฏิกูลใส่ไปที่ต้นไม้ มันก็สามารถผลิตเป็นผลไม้ ที่มีรสชาติหอมหวาน ให้เราได้กิน และเมื่อกินเสร็จ เมล็ดของมันที่วางเอาไว้บนดิน ก็จะเกิดเป็นต้นไม้ต้นใหม่ ที่จะผลิตผลไม้ที่มีรสชาติเหมือนเดิมได้อีก และที่มหัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือ ผลไม้ที่มีอยู่เป็นพันๆหมื่นๆชนิดนี้ มันมีสีสันรสชาติและกลิ่นที่ออกแบบมาสำหรับมนุษย์เท่านั้น ส่วนสัตว์ต่างๆก็กินผลไม้ได้เหมือนกัน แต่แค่เป็นผลพลอยได้จากการกินตามสัญชาตญาณเท่านั้น ซึ่งผิดกับมนุษย์ คือรู้จักคิด รู้จักตั้งคำถาม หรือรู้จักชื่นชม พร้อมกับกำหนดสรรพนามที่ใช้เรียกชื่อ จำแนกตามคุณสมบัติคิดวิเคราะห์ด้วยว่าผลไม้แต่ละชนิดมีคุณค่ามีประโยชน์แก่ร่างกายอย่างไร และก็จดจำมาเป็นข้อมูล นี่คือความสามารถในการคิดของมนุษย์ที่ไม่มีในสัตว์ และคำถามที่ต้องการคำตอบคือ ใครสร้างมันขึ้นมาทำไม สร้างมาเพื่อใคร และสุดท้าย การชื่นชมคุณสมบัตินี้สำคัญมากต่อการเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมในรสชาติ การชื่นชมในสีสัน ความสวยงาม และการชื่นชมในคุณสมบัติของมัน การชื่นชมนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษที่มีเฉพาะในมนุษย์เท่านั้น สัตว์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่เป็นสิ่งที่จะถูกมนุษย์เป็นผู้ชื่นชม ไม่ใช่สัตว์เป็นผู้ชื่นชมมนุษย์ จากความปรีชาสามารถอันชาญฉลาดของผู้สร้าง ดังนั้นเมื่อพระองค์สร้างมนุษย์ขึ้นมาครั้งแรก จึงได้ใส่คุณสมบัตินี้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติเกี่ยวกับพระองค์ ลงไปในมนุษย์ทุกคน เพื่อให้มีความรู้สึกชื่นชมสิ่งต่างๆ ที่พระองค์ได้สร้างขึ้น มนุษย์ที่สมบูรณ์จะต้องมีคุณสมบัติแห่งการชื่นชม และมนุษย์ที่จะมีความสัมพันธ์กับธาตุจิตเดิมแท้อันบริสุทธิ์ของตัวเองได้นั้น จะต้องรู้จักชื่นชมในทุกๆสิ่งรอบตัวเอง ในขณะเดียวกัน มนุษย์เองก็มีความสามารถประดุจเดียวกันกับพระผู้สร้าง หากเราสร้างสรรค์สิ่งใดขึ้นมา พระองค์ก็จะรอชื่นชมเราอยู่เช่นเดียวกัน และเมื่อพวกเราทุกคนมีคุณสมบัติสามประการนี้แล้ว คือ รู้จักคิด รู้จักตั้งคำถาม และรู้จักชื่นชม แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาคือ ความอิสระที่สามารถทำอะไรก็ได้ตามเจตจำนง สัตว์ไม่สามารถรับสิทธิพิเศษนี้ เพราะเขายังมีรหัสกำกับตั้งแต่เริ่มสร้างครั้งแรก การกระทำของสัตว์ไม่ได้กระทำผ่านจิตสำนึก สัตว์ทุกตัวดำเนินชีวิตด้วยสัญชาตญาณคือ น่าจะมีความหมายว่าเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป โปรแกรมนี้จะถูกกำหนดให้ทำอะไร รู้สึกอย่างไร เมื่อมันเจอกับสถานการณ์ใดๆ มันก็จะทำตามโปรแกรมที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทุกๆกระบวนการหรือการกระทำของสัตว์ แม้แต่การล่าเหยื่อ มันก็ทำด้วยจิตที่เป็นปกติ ซึ่งในทางพลังงานถือว่าไม่มีความผิดใดๆ ต่อกลไกของดาวเคราะห์โลก เนื่องจากมันไม่ได้ปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านลบออกมา กระบวนการของสัญชาตญาณนี้เอง คือคำตอบว่าทำไมสัตว์จึงไม่มีการคิดการตั้งคำถามและการชื่นชม การใช้ชีวิตที่เชื่องช้าจะทำให้อายุของเรายิ่งยืนยาวขึ้น แต่การใช้ชีวิตแบบเร่งรีบจะยิ่งทำให้อายุของเรา ยิ่งสั้นลง ทุกคนสามารถทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา รูปแบบการใช้ชีวิตทางกายภาพของเราก็จะเปลี่ยนไป เมื่อเราตระหนักรู้ถึงความอิสระนี้